เกษตรกรบางคนยังมาถามหาว่ามีคอไพไหมฉันจะเอาไปใช้นู่นใช้นี่นี่นะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับกรมวิชาการเกษตรเนี่ยได้ทำการแบนสารไปแล้ว
สาเหตุหลักๆครับปัจจัยหลักก็คือการตกค้างของคลอร์ไพริฟอสในผักในผลไม้เนี่ยครับมันตกค้างยาวแล้วเวลาเราเก็บผลไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็ยังค้างอยู่
พอแบนไปแล้วเนี่ยเรามีตัวไหนไหมครับน้องกัปตันที่เขาใช้ทดแทนสารคลอร์ไพริฟอสเนี่ยครับ
ตัวโปรฟีโนฟอสบวกไซเปอร์เมทรินครับ
คือตัวนี้เลยใช่ไหมที่มาแทนคลอไพบวกไซเปอร์
ใช่ครับผมตัวนี้แหละครับที่เราใช้แทน
โอ้โหนี่แหละ นะครับเขาหากันเพียบหมดเลย
<laughs> เนี่ยอยู่ที่นี่แหละครับ
นั่นแหละ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมก๊อฟจากเพจนาดีดี.com อีกเช่นเคยครับวันนี้ผมอยู่กับน้องกัปตันครับวันนี้มาจากบริษัท
บริษัทเอเลฟองเต้ครับอโกเคมีคอลจำกัด
ครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแบนคอไพใช้อะไรแทนดีครับ คอไพนะครับปกติเราใช้ในวงการเกษตรบ้านเรากันเยอะมากนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับกรมวิชาการเกษตรเนี่ยได้ทำการแบนสารไปแล้วนะครับ
เอาอัปเดตกันหน่อยนะคะ เรื่องของ3สารเคมีที่สุดแล้วยึดตามมติเดิม หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการวัตถุอันตราย ที่สุดแล้วก็คือมติตามเดิมนะคะ แบน2ตัวก็คือพาราควอตกับคลอไพริฟอส 1 มิถุนายนเป็นต้นไป เดี๋ยวต้องตามกันดูนะคะ เพราะว่าคุณสุริยะในฐานะประธานคณะกรรมการวัตถุอันตรายก็บอกว่าพอแบน2ตัวนี้ไปก็ต้องเร่งหาสารทดแทน
สาเหตุหลักๆครับปัจจัยหลักก็คือการตกค้างของคลอร์ไพริฟอสในผักในผลไม้เนี่ยครับ
มันตกค้างเยอะเหรอหรือมันหรือสารอื่นมันไม่ตกค้างเหรอ
จริงก็ สารอื่นก็มีตกค้างแต่เขาเรียกว่าระยะเวลาการตกค้างมันจะสั้นกว่า
อ๋อ
ใช่สารอื่นแต่อันเนี้ยมันตกค้างยาวแล้วเวลาเราเก็บผลไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็ยังค้างอยู่
อ๋อเวลาเราส่งออกผลไม้ไปเนี่ยมันถึงได้ต่างประเทศเขาถึงได้แบนเราหรือว่า
ใช่
ไม่นำเข้าผลผลิตทางการเกษตรเข้าไปในบ้านเขาอ๋อ
อาหาร ใช่วันนั้นก็มีส่วนครับผมใช่ครับ
ครับนี่ก็เหตุผลหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้ยังมีประเทศไหนมั่งครับที่เขาใช้กันนะ
จริงๆถ้าในเรื่องประกาศตอนแรกเมื่อปี 2563 จริงๆยังมีแค่น่าจะเหลือแค่ประเทศเดียวคืออังกฤษแต่อันนี้คือจะจำกัดการใช้ ในบางพืชบางชนิดแต่ปัจจุบันนั้นน่าจะไม่มีแล้ว
อ๋อ คือทุกประเทศก็ไม่ได้ใช้แล้วอ๋อเกษตรกรบางคนยังมาถามหาว่ามีคอไพไหมฉันจะเอาไปใช้นู่นใช้นี่นี่นะครับเหตุผลหนึ่งเลยนะครับที่ว่าเขาไม่ใช้กันแล้วนะครับทั่วโลกเลยเนาะนะครับมันมีหลายสีด้วยนี่คอไพอ่ะใช่ไหมมันแบนทุกสีเลยไหมบางคนยังมาถามว่าเฮ้ยเขาแบนสีแดงฉันเคยเห็นสีฟ้าสีเขียวอะไรเงี้ยสีส้มอ่ะ
ใช่ครับผม ใช่ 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 ใช่ทั่วโลกเลยครับ ก็จริงๆมันไม่ขึ้นอยู่กับสีครับขึ้นอยู่กับสารครับพี่
อ๋อ ไม่ต้องถามหานะครับ
ใช่
ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ พอแบนไปแล้วเนี่ยเรามีตัวไหนไหมครับน้องกัปตันที่เขาใช้ทดแทนสารคลอไพริฟอสเนี่ยครับ
อ๋อ ใช่จริงๆถ้าจะมาทดแทนเลยจริงๆมองไปที่กลุ่มเดียวกับตัวคอไพดีกว่าก็คือกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟต
ครับผม อ้าว
ใช่ครับผมก็คือ
กลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตนี่คือกลุ่มสารกลุ่มเดียวกับ
ตัวคอไพริฟอสใช่ครับผม
อ๋อเรื่องกลุ่มสารนะครับเรามีคลิปกดติดตามแล้วก็ลองไปดูกันได้นะครับ เอาเข้าเรื่องต่อไอ้กลุ่มเดียวกับคลอไพริฟอสเนี่ยอย่างเช่น
ครับ ตัวโปรฟีโนฟอส
โปรพิโนฟอส
ไตอะโซฟอสครับ
ไตอะโซฟอส
แล้วก็พิริมิฟอสอะไรอย่างนี้
พิริมิฟอสมันต้องลงท้ายฟอสฟอส
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อมันมีอะไรฟอสฟอสอีกไหม หอมซักฟอส
ก็เขินกันแย่เลยพี่
ตามตารางนะครับ
โปรฟีโนฟอสครับผมการออกฤทธิ์ก็คือถูกตัวตายครับกินตายแล้วก็จะมีฤทธิ์ดูดซึมปานกลางครับส่วนระยะเวลาการออกฤทธิ์นะครับก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ 4-5 วันอยู่ครับ
ส่วนคลอไพริฟอสนะครับถูกตัวตายเหมือนกันนะครับแล้วก็กินตายดูดซึมปานกลางเนาะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เป็นไอระเหยด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
คุณสมบัติครับ
คุณสมบัติตัวนี้ก็หลักๆก็จะใช้ป้องกันกำจัดไอ้พวกหนอนเจาะหนอนใบขาวหนอนชอนใบครับเพลี้ยไฟอะไรเงี้ยแล้วก็พวกเพลี้ยกระโดดนี่ก็ที่สำคัญก็จะเก่งพวกแมลงบินด้วยพวกผีเสื้อกลางคืนอะไรเงี้ยครับ
ครับตัวคลอไพริฟอสครับเหมือนกันนะครับป้องกันและกำจัดเพลี้ยหอยนะครับเพลี้ยแป้งหนอนเจาะเปลือกหนอนเจาะหนอนผีเสื้อเนาะ
ที่จะมาวางไข่ ใช่ ใช่ครับผม
นะครับ
อัตราการใช้นะครับของโปรฟีโนฟอสครับจะอยู่ที่ 20-30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับหรือ300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
ตัวคลอไพริฟอสนะครับ 20-30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเช่นกันนะครับหรือ300
ครับผม
ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ
ใช่ครับส่วนพืชที่ใช้นะครับที่ใช้โปรฟีโนฟอสเนาะก็จะมีเงาะมีทุเรียนครับผมไม้ผลก็มังคุดลำไยมะม่วงในผักสวนครัวก็มีพวกคะน้าครับกะหล่ำปีแล้วก็ผักต่างๆก็ใช้ได้
ในตัวคลอไพริฟอสนะครับก็จะเป็นเงาะมังคุดทุเรียนลำไยมะม่วงคะน้ากะหล่ำปีแล้วก็พืชอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะครับ
ครับผม มองถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับผมโปรฟีโนฟอสครับผมมีการตกค้างในพืชประทานคือพืชปลูกที่เราใช้ฉีดพ่นกันนะครับจะ มีการตกค้างที่ต่ำครับผมแล้วก็มีความเป็นพิษต่อคนฉีดปานกลาง
ส่วนตัวคลอไพริฟอสนะครับมีการตกค้างในพืชนะครับปริมาณที่สูงนะครับแล้วก็ความเป็นพิษต่อคนนี่มากด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ทางกรมวิชาการเกษตรถึงได้ยกเลิกไปนะครับปัจจุบันก็ไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับราคานะครับราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับอยู่ประมาณลิตรละ300ถึง 400 บาทนะครับต่อลิตรนะครับ
ถึง 400บาทใช่ครับ
อ้าววันนี้นะครับผมกับน้องกัปตันนะครับก็มีอะไรมาแจกน้องกัปตัน
มีสินค้าเป็นยากำจัดแมลงเนี่ยแหละครับเป็นชื่อเนี่ยครับตัวนี้อายาลาไซฟอสครับผมเป็นตัวโปรฟีโนฟอสบวกไซเปอร์เมทรินครับ
ครับผม อ๋อ
ใช่
คือตัวนี้เลยใช่ไหมที่มาแทนคอไพบวกไซเปอร์
ใช่ครับผมตัวนี้แหละครับที่เราใช้แทน
โอ้โหนี่แหละ นะครับเขาหากันเพียบหมดเลย
<laughs> เนี่ยอยู่ที่นี่แหละครับ
นั่นแหละ อ่าโอเคแล้วตัวนี้ใช้อะไรได้บ้างแนะนำหน่อยครับ
ตัวนี้ก็หลักๆก็ใช้ ในหนอน พวกหนอนชอนใบหนอนใบขาวครับผมแล้วก็จะเก่งพวกเพี้ยไฟครับผมเพี้ยไฟเพี้ยกระโดดได้หมดเลยแล้วก็สิ่งสำคัญไอ้พวกผีเสื้อกลางคืนเนี่ยที่มันจะมาวางไข่เนี่ยครับพวกแม่บินต่างๆเนี่ยก็ไอ้ตัวเนี้ยเอาอยู่แน่นอน
อืมอืม อืม อืม อืมในทุเรียนใช้ได้ไหมในทุเรียนเนี่ย
ได้ครับผม
โอ้ทุเรียนนี่แถวสุราษฎร์
ใช่ผมต้อง
จันทบุรี
จ่ายจันทร์ระยองใช้ได้ครับ
ระยองใช้กันหมดเลยนะครับ
ใช่ครับผม ก็เดี๋ยวจะมีแจกตัวนี้ครับสินค้าอายาลาไซฟอส2 ขวดนะครับผม
สองขวดเลย
ใช่ครับผม
ปกติขวดละ1,500
เอาไม่ถึงครับผม คนละถ้าหน้าร้านอยู่480 บาทครับ
อ๋อโอเค
ใช่ก็ 2 ขวดไปเลย
ร้านอื่นล่ะ
ร้านอื่นก็480เนี่ยแหละครับ
อ๋อ นึกว่าร้านผมร้านเดียว สองขวดนะครับสำหรับ สมาชิกนะครับหรือแฟนเพจนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอคอมเมนต์นิดนึงนะครับว่าท่านปลูกพืชอะไรนะครับใต้โพสต์นะครับรับไปเลยครับ2ขวดนะครับแล้วก็ สมาชิกท่านใดนะครับที่มีคำถามนะครับถามเข้ามาใต้โพสต์ได้เหมือนกันนะครับผมกับน้องกัปตันนะครับจะคอยตอบคำถามเกษตรกรทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับน้องกัปตันก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับ ครับ สวัสดีคัรับ
บ